มาแล้วเอาความน่ารักของสองแสบมาฝากทุกคน ด้วยเมื่อคืนนี้สองแสบเขาก็ไปช่วยน้องเนาะก็ไม่เชิงไปช่วยไปให้กำลังใจน้อง น่ารักมาก เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีงานของซอยตันอยู่ไงไปเต้าเพื่อนสองเพื่อนน่ะสองคนนั่นน่ะ รถก็ถอยมารถในบ้านก็ตั้งเยอะตั้งแยะนะ มีตั้งหลายคัน ขอโทษจ้า ไปยักษ์เล็ก ซ้อนมอไซค์กันไปอ่ะทุกคนน่ารักมาก เขาเป็นตัวของตัวเองแล้วนะ เขาอยากทำอะไรเขามีความสุขแบบไหนเขาทำไม่ต้องห่วงความเป็นตัวของตัวเองของเขาอ่ะ เขาซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไปอ่ะเออทั้งที่รถเขาก็มีตั้งเยอะแอคแปะมันก็บอกอะไรนะ ไม่มีที่จอดนู่นนี่นั่นแหมคุณเขาระดับนี้ถ้าเขาจะขับรถป้ายแดงของเขาไปอ่ะ มีเหรอเขาจะไม่เคลียร์ที่จอดไว้ให้ แล้วทำไมแจ็คกี้ก็ไป แก๊ปก็ไป แล้วทำไมถ้าจะไอ้นี่ก็นั่งรถไปด้วยกันได้ปะแล้วทำไมเขาเลือกที่จะซ้อนกันไปสองคนทำไม แล้วทำไมเขาเลือกที่จะทำแบบนั้น มันจะบอกอีกว่าพวกเรามโนเขาไม่ได้คิดอะไรเขาเพื่อนกันเขาก็เพื่อนไงก็ไม่ได้ว่าอะไรปะขึ้นอะไรเนี่ยนี่แหละทุกคนความน่ารักมันก็จะมี ถ้ามันมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมา มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่มาแย้ง อาจจะมีหลายกลุ่มก็ได้ แต่เราไม่สนใจที่จะมาแย้งพวกเราไง เห็นพวกเรามีความสุขมันก็จะออกมาดิ้นนิดนิดมันก็แบบว่าไอ้พวกเมนคู่เนี่ยเนาะดีจังเลยเนาะหาโมเมนต์ให้ตัวเองมีความสุขได้ตลอด เอ้าก็คนมันมีความสุขปะใครจะหาเรื่องที่มันแบบทุกข์ใจลำบากใจมาทำให้ตัวเองบั่นทอนจิตใจแบบนั้น เออ ขนาดรูปบางรูปเขาไม่ได้หอมแก้มกันกูยังตัดให้เขาหอมแก้มกันได้อะเออ โมเมนต์กูอะอะไรอย่างนี้ ใครจะไปทำให้มันตัวเองไม่มีความสุขบ้าหรือเปล่ามึง เป็นอะไรก่อน คนเขามีความสุขน้องเขามีความสุขที่เขาอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะสถานะอะไรเขาก็มีความสุข โอ้ก็ไม่เห็นเหรอวันเกิดน่ะ ยังไม่กระจ่างอีก ยังไม่รู้อีก ของขวัญวันเกิดอะมีใครให้มั่งหืไม่ได้ว่าเขานะอันนี้เขาอาจจะให้อีนี่ก็ได้ แต่คนพิเศษสุดอะให้บนเวทีไง ให้อยู่บนเวทีไง เพื่อนก็ตั้งหลายคนเหมือนที่แก๊ปพูดอะ มึงมีสิทธิพิเศษอะไรกูก็เพื่อนเหมือนกัน เห็นไหม เหมือนที่แก๊ปเขาพูดอะเหมือนที่พี่วีบอกอ่ะ มึงคล้องพวงมาลัยให้กูแล้วมึง ก็หอมปั๊บ มึงคล้องให้เขาแล้วมึงก็หอมทันทีเลยสิ เนี่ย ไม่มีหูแล้วนะเนี่ย ไม่หูหนวกก็ตาบอดอะ อย่าสาวอย่าอิจฉาเขา ก็บอกเรารอบนึงแล้วว่า ดูภาพประกอบฟังเสียงบุ๋มไปแล้วกันนะ อย่าสาว แหมพลาดมาหลายดอกแล้วนะ ตั้งแต่บวชตั้งแต่ อะไรแล้วนะ ล่าสุดวันเกิดเขาจะเปิดตัว เขาก็เปิดตัวจริงจ้ามีใครได้ขึ้นไปบนเวทีพ่อแม่เห็นไหม พ่อต้นแม่ แม่ต้นพ่อสมจิตเห็นไหมขึ้นบนเวทีเปล่า ไม่เห็น แล้วคนให้ของขวัญน่ะ บนเวทีอ่ะ ถ้าไม่พิเศษจริงทำไม ไปให้เซอร์ไพรส์เขา อยู่บนเวทีให้ของขวัญจริงๆให้ข้างล่างก็ได้ปะไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ก็ได้ปะ โอ้คิดนิดนึงคิดคิดคิดเอาคิดสิจ๊ะ ขนาดไปซอยตันน่ะเห็นไหม เต้นเหมือนจะเป็นคอนเสิร์ตตัวเองอยู่แล้วเขาไป ให้กำลังใจน้องๆไปช่วยน้องๆ ไปว่าเขาอีกว่าไปแย่งซีนแย่งซีนอะไรก่อนสาว ไปแย่งซีนอะไร เขา support กัน พี่น้องเขา support กันส่วนมาก FC ที่ไป อันนี้ไม่ได้ว่านะเราก็รักเขาทั้งหมดนั่นแหละ โดยส่วนมากแล้วมันก็จะมาจากนุกปายก่อนไหมล่ะกว่าถึงจะเห็นน้องๆ กลุ่มน้องๆอ่ะ อย่าเรียกว่า ไอ้นี่เลย ร่วมด้วยช่วยกัน เป็นอะไรก่อนอิจฉาเขาว่า ไม่มีตัวเองตัวเองอยากไปยืนอยู่ตรงนั้นไง พูดอะไรเนี่ย ตอนแรกจะพูดเรื่องซอยตันนะเนี่ยมาเรื่องนี้ แค่เขาซ้อนท้ายเห็นไหม ซ้อนท้ายมอไซค์กันไปวันเกิดซ้อนท้ายกลับเงี้ย ตายสิจ๊ะ เห็นไหมอลิสนั่งซ้อนท้ายอ่ะพี่เจิดขับรถอ่ะ อะไรที่อย่างนี้ไม่เอามาปั่น เอ็นดูที่อะไรนะที่ถ่ายรูปกับเม็ดฝนน่ะ เพื่อนชี้ให้มายืนอยู่อีกข้างหนึ่งอ่ะแต่จะยืนอยู่ข้างเพื่อนน่ะ เห็นไหมที่เขาถ่ายรูปตอนจบอ่ะคางเกย มืออยู่นั่นน่ะ แล้วเคยเห็นไหม เคยเห็นหรือเปล่าความรักแบบนั้นน่ะ แหมเขาเกยคางเกยไหล่เขาก็ยังมีแล้ว เนี่ย บาปนะเราอ่ะไม่เคยเห็นมุมความสุขไง เป็นบาปนะเนี่ย ถ้าเกิดพี่เจิดขับรถอะตกหลุมเบรกอะอลิสก็ไหลไปหานมโดนหลังอะพี่เจิดอะเนี่ยเขามีความสุข เอ้ย เบรกทีอะเขากอดกันทำไง ถ้าเขากอดกันอะอลิสกอดพี่เจิดอย่างเงี้ย ถ้าเบรกอะทำไมอะเนี่ย เมนคู่มันจะอย่างเงี้ยแหละ ความสุขล้วนๆจ้า ไอ้ทุกๆไม่เอามาหรอก
บ่แม่นผู้สาว
ไอ้ทุกๆนะเขาไม่สนจ้า
ของ เฮา
แต่อันเนี้ยคือพูดให้ฟัง่เฉยๆนะ
จื อเอา
คือแบบแค่พูด
คักคักๆเด้อใจ
โมเมนต์ของความน่ารักของไอ้เต้าเพื่อนสองเพื่อนเฉยๆนี่ยังไม่หมดนะเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเนี่ยวันเกิดก็ยังไม่พูดอะไรหลายๆอย่างก็ยังไม่พูด
แม่นสิ
ถ้าพูดออกมาเนี่ยสงสัยกระอักเลือดจ้า กระอักเลือดแน่ ทุกคนดูภาพประกอบไปแล้ว <laughs> อย่ามาฟังอารมณ์กับบุ๋มนะ ภาพอะเขากำลังน่ารักเลย แล้วมาพูดอะไรเนี่ยบุ๋ม นั่นแหละ ดูความน่ารักของเขาไปสิ ดูเขาเต้นเขาอะไรกัน ดูเขาถ่ายรูปกับเม็ดฝน ดูเขาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันไป งานทั้งๆที่รถเขามีเยอะแยะ รถเขามีแบบ เนาะโอ๊ยจบ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อย่าตันนะ ถ้าตันชนอย่างเดียว
พี่ปายบ๊ายบายพี่นุ๊กบ๊ายบาย
อยู่บ้านเดียวกันเหรอ แม่
อะไรนะ
พี่ปายกับพี่นุ๊กอยู่บ้านเดียวกันเหรอ
อยู่คนละบ้านลูก